สวัสดีค่ะ พบกับรายการคั่นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ ทุกคนคิดถึงทุกคนมากวันนี้นะคะ มุกจะมา reaction รายการของนัตตี้ก้อยดีมนะคะ ซึ่ง CarราCarซัง ชื่อรายการ CarราCarซัง ก็เป็น EP ที่น้องไบร์ทกับน้องกัฟนะคะ ไปออก CarราCarซังนะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ
สลับกันพี่กัฟคิดว่าพี่ไบร์ท
ตื่นเต้นไหมไม่ได้ดูน้องไบร์ทนานมากแบบเป็นรายการที่ออกในประเทศไทย ส่วนมากไบร์ทจะไปอยู่ต่างประเทศ
ยินดีต้อนรับไบรท์
สวัสดีครับ
สู่คาราคา
ใจมากอะที่ไบร์ทกับกัฟขึ้นมารายการ
ไม่ ถูก
อยากเห็นด่ากันไม่เคยเห็นด่า
ฉันรู้สึกว่าหมายถึงว่าพวกเธอดู
รักกันดีเหรอรักกันดี
รักกันดีอยากเห็นความเป็นเพื่อนเพื่อนแท้
ไม่พอมาสนิทกัน
ดูหน้าพี่ไบร์ทไม่ได้เลย
ไม่มีเลย
เอาโฆษณา
ผู้ใช้ใหม่รับส่วนลดโรงแรม 10%
บ้าตาย
ไม่มีไม่ถ้าตอนเด็กๆเลย เด็กๆเลยถ้าตอนแบบมัธยมเลยแต่ถ้าโตมาคิด
งั้นเท้าความเลยเอามัธยมเนี่ยแหละ
ว่าไม่
เอาเห็นผู้ชายคนเนี้ยครั้งแรกมีทัศนคติกับเขายังไง
คือไงเราเรียนคนละโปรแกรมกันใช่ไหมนี่เรียนห้องเราเรียน gifted เรียนห้องธรรมดาแต่เราเตะบอลด้วยกันเพราะเราเตะบอล
อ๋อ
เตะบอล
รู้จักว่าเตะบอลรู้จักว่าเตะบอล
เด็กอินเตอร์
อ่ะแล้วกลับไปที่ว่าเห็นคนเนี้ยเอาแค่แบบตัวต่อตัว
ไอ้ครับ
personal เลยรู้สึกไงกับคนนี้
เอาสมัยก่อนแบบ
ตอนแรกเลยใช่ไหม
แรกสุดเลย
ตอนแรก
รู้สึกมันหน้าตาดี
จำได้ไหม อ้าว แล้วคุณไป target อะไรวะ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
รู้สึก
รู้สึกว่าคนเนี้ย
ว่าคนนี้คือกลับหน้าตาดีแต่เด็กเลย
แต่ตอนนั้นมัน
โตมาหล่อแน่นอนอย่างเงี้ย
แบบโตมาหน้าแบบดูมันดูทรงจะหล่ออะไรเงี้ยแต่ว่าคนตอนนั้นคนยังไม่เห็นด้วยนะหมายถึงว่า
ใช่ป่ะแล้วก็บอกว่ากับก็ไม่ได้รู้สึกว่าหล่อตอนนั้นวัยรุ่น
มันยัง
ได้ไม่ดูแล
ไงยังวัย
วัยรุ่น
ตัวเอง
รุ่นอยู่
มันจะแบบยังมีสิวมีอะไรแล้วก็
อ่า
เตะบอลมันก็จะมอมๆทุกคนก็จะตัวดำๆ
อ่า
แล้วตอนม.1เทียบกันเนี่ยระหว่างกัฟกับไบร์ทเนี่ยใครหล่อกว่ากัน
แม่เรามายังไหวเรามายัง
ไม่ผมว่าแบบพอกันเลยแบบตัวคล้ำๆดำๆ
อ๋อสูสีสูสี
คือ ก็เหมือนกัน
ถ้าระดับความสนิท คุณคิดว่าคุณสนิทกับเขาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
9แล้ว 8.5 8.75ก็ได้
8.75 9นะ
8.75 เต็ม 10
โอเค
6 เต็ม
จะ .75 ทำไม
8.75
ละเอียดไงละเอียดแต่อยากรู้ว่าทำไมจากว่าไม่ชอบกันสมมติว่ามันจะต่อยกันอ่ะ
เออจุดไหนวะ
จริงๆที่จำได้ที่มันจะต่อยกันเพราะเรื่องเตะบอลหมายถึงว่าพอเราเตะบอลแล้วเราแบบ
อ๋อ
เด็กๆเราจริงจังมั้งเท่าที่ฟังมานะคือแบบแต่มึงจริงจังอะ อะไรเงี้ยแล้วแบบว่าคนมันก็เลยแบบ อยากจะแบบ
มัน
หาเรื่องเราอะไรเงี้ย
เดี๋ยวถามว่าอีกที
แต่ว่าสวนกุหลาบอะที่โรงเรียนสุดท้ายแล้วแบบว่าระบบการสอนหรือเรียนรู้ที่แบบว่าสุดท้ายแล้วแบบเด็กในโรงเรียนมันจะรักกันเว้ย
โอ้เรียนสวนกุหลาบ
ตั้งแต่สวนกุหลาบแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ได้แบบมาตอนโต
อ๋อ
อยู่กลุ่มเดียวกันคือมันเป็นกลุ่มใหญ่ๆแต่มันก็แบบ20-30 คนแต่มันก็คือแบบอยู่ด้วย
เป็นดาราหมดกิดเลยสวนกุหลาบ
เอา งี้ดีกว่าเรามาวัด mission แรกว่าจริงๆตอนนี้เนี่ย
ไม่เมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวให้ว่าเดี๋ยวเอาตอนมาเดี๋ยวซัดกันเลย แต่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณสนิทกันขนาดไหน เดี๋ยว mission แรกมาดูกันว่าคุณรู้ไหมว่าคำไหนเนี่ยเป็นคำพูดของเพื่อนคุณ
ไปดูกัน
ช่วงวัดความซี้จะให้ก้อยนัตตี้ดรีมหนึ่งคนและแขกรับเชิญอีกหนึ่งคน ลองเผยฝีปากกันคนละหนึ่งประโยค ผ่านไมค์แปลงเสียงนอกรถ เพื่อเช็คว่าคนในรถเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่า
ไม่เคยดูรายการนี้เลยนะ
ของเรา
มาค่ะ
มีครั้งแรกก็เปิดเลิกโดยพี่ไบร์ทเลย
เรื่องแรก
คุณไบร์ทอย่าหันไปมองนะคะ
อืม
โอเคเรื่องแรกที่เขาจะด่าคุณสถานการณ์คือว่าถ้าวันเนี้ยต้องไปเตะบอลด้วยกัน รวมตัวเพื่อนกันแบบ30 คน แต่เธอดันลืมนัด แล้วทำให้เพื่อนเตะบอลไม่ได้เพราะคนไม่ครบกัฟจะด่าคุณว่าอะไร
เมื่อคุณลืมนัดเตะบอลกับเพื่อนกัฟจะด่าว่า แป๊บนึงนะไปมึงก็ด่าเสียงเกิน เอามาชัดๆหน่อย โหยสัตว์ไว้เพื่อน เดี๋ยวที่หนึ่งคนที่สอง ไอสัตว์คนไม่ครบ โถยสัตว์ไว้เพื่อน กับโถยสัตว์คนไม่ครบ อันไหนคือกัฟหนึ่ง
ผมว่าคนแรกกับ
คนแรกกัฟนะ
จากอะไรอะอยากรู้
ไบเพื่อนอะไรเงี้ย
โถยสัตว์ใบเพื่อน ข้อแรกนะ ไปโจทย์ข้อที่สองค่ะ
ข้อที่สองถ้าไบร์ทลืมโทรศัพท์ไว้ที่ร้านอาหาร เลยต้องขับรถวนกลับไปเอากลับจะพูดว่าอะไร
ไอ้เหี้ยอีกแล้วนะ นี่คือคนแรก ไอ้เหี้ยคนที่สองค่ะ มึงอีกแล้วนะเพื่อนเฮ้ยแม่งใกล้ว่ะ ไอ้เหี้ยอีกแล้วนะ กับมึงอีกแล้วนะเพื่อน อันไหน
ผมว่ากับสอง
มันจะมีคำว่าเพื่อนตลอด
คุณนะเพื่อนแน่
เออเนาะ
นะเพื่อนนะ โอเค ข้อสุดท้าย
ถ้านัดรวมรุ่นแต่ว่าไบร์ทบิดเพราะว่าขอพาแฟนไปเที่ยว
นัดรวมรุ่นแสดงว่าชอบไปหาแฟนเดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้ คนแรกมาเลยค่ะ โหเพื่อน
หายยิงอีกแล้ว
หายอีกแล้วเหรอโหเพื่อนหายอีกแล้วเหรอ คนที่สอง ไม่สนิทหมด
นี่ นี่วะ นี่แหละ
นะ อ่ะเรามาดูกันว่าคนไหนคือกัฟเชิญขึ้นมาเลยจ้า รับสู่คาราคาซังโรงเรียนนะคะ ใน mission แรก มาดูกันไปทีละข้อ ข้อแรกเขาถามว่าอะไรคะพี่ตี
ข้อแรกเนี่ยเป็นว่าถ้าสมมติว่านัดเตะบอล แล้วไบร์ทเบี้ยวทำให้การเตะบอลนั้นมันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะคนไม่ครบ คุณจะพูดกับเขาว่าอะไร
คุณตอบว่า
เพื่อนนะอย่าไปเพื่อน
อันนี้หนึ่ง
อ๋อ
ถูกแปลว่าปกติเนี่ยในการเตะบอลเนี่ย คุณสัก10ครั้งคุณบิดกี่ครั้ง
ไปบ่อยจริงๆไปบ่อย
อ๋อไปบ่อยอ๋อแต่จะมีเหตุการณ์
มีแบบว่าเขาไม่เตะกันแล้วผมไปก็มี
แล้วคุณไปทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันที่ห่างกันมันจะติดนิสัยไม่ค่อยอ่านไลน์เท่าไหร่ไป
ก็เลยไม่รู้ว่าเพื่อนเขาไม่ไป
อ๋อก๊อฟก็อยู่น่ารักนะ
ไปคนเดียวแล้วก็ไปดุ่มๆแล้วแบบหน้ามันไม่คุ้นในสนามเราก็กลับแล้วเราไม่อยากบอกว่าเราไปด้วยหมายถึงว่าแบบเออกูไม่รู้หรอกมั้งอะไรเงี้ยเราก็แบบเสียพอไม่ทักมาว่ามึงไปหนามเหรอไอ้สัส
วันไปไปสนาม
กูอุตส่าห์ไปเงียบๆแล้วกูก็กลับเงียบๆ
อ๋อแต่จริงๆแล้วก็คือส่วนใหญ่ก็คือไปเตะบอลด้วยกันตลอดอยู่แล้วอะมาข้อที่สองเขาบอกว่าคุณไบร์ทเนี่ยชอบลืมของ
อืม
ถ้าลืมของเวลา
ลืมตั้งแต่
คุณกัฟจะพูดว่า
มึงอีกแล้วนะ
ลืมตั้งแต่รายการโตแล้ว
ไปแล้วนะเพื่อน
แสดงว่าคุณเป็นคนชอบพูด
เราเรียกเพื่อนเราเรียก
พอข้อสองก็เลยจับได้ว่ามีคำว่าเพื่อนเขาชอบพูดคำว่าเพื่อนใช่
ใช่เวลาแบบพิมพ์คุยไลน์อะไรอย่างเงี้ยคุยกันเสร็จก็จะแบบจัดไปเพื่อน เจอกันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ข้อสุดท้ายคือเรื่องของ
นัดรวมรุ่น แล้วคุณเบี้ยว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยจะตอบเรื่องนี้ที่เคยเกิดขึ้นบ้างไหม
ตามสายคือบอกมาเขาบอกว่าติด
เอาไว้ติดแฟน
แล้วคุณจะพูดอะไรคุณจะพูดอะไร
ไบร์ทติดแฟน จะเป็นลมทุกคนไบร์ทติดแฟน
เป็น feel แซวกันมากกว่านี่แหละไม่สนิทติดหมด
ไม่สนิทบิดหมด
คิดว่าเนี่ยตามคิดว่าไม่สนิทติดหมดแล้วไม่ออกมาจากปากดีหัว
จะมีเหตุการณ์ตอนนั้นตอนไปไหนที่นี่แหละแล้วเหมือนมันอยู่ๆก็เทหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อมันมีอยู่ปีหนึ่งที่แบบว่าจะไปสงกรานต์กันแล้วแบบเราก็นัดกัน
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะไปงานนี้งานนั้น เราก็สรรหาเลยหาทุกคนไปหมดเลยไม่ไปหมดเลย
อืม
ทำไมเราถึงไม่ไปทำไมเรื่องมันเป็นยังไงอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนใจ
ก็สบาย
เราก็เลยพักผ่อนอยู่คนเดียว
ไม่ได้ไปเลยคือไปถึง3 วันหาโต๊ะให้เรียบร้อยเพื่อนกันเที่ยวกัน3 วันนี่ก็อยู่บ้าน
อ๋อ
กูหาโต๊ะให้
ถ้าบอกว่าถูก2ใน3
โอ้เยอะเยอะเยอะ
แล้วอ่ะ
ปกติถูกกันเยอะไหมครับเวลาเขามา
ก็มีไม่ถูกเลยก็มี คือเราถามคุณไบร์ทไปแล้ว ว่าเขามี first impression กับคุณยังไงแต่พี่ยังไม่บอกกัฟเห็นไบร์ทครั้งแรก ย้อนไปม.1เห็นหนุ่มลูกครึ่งคนนี้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นยังไง
ครับ
เออจำได้ไหมตาไหมนี่เพื่อนแท้เราแน่นอน
ถูกชะตา เอาแบบ real ๆมาเลย เอาแบบ real ๆมาเลย
ถ้าช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยกันเท่าไหร่
อาจจะยังนะ
เพราะว่าด้วยความที่แบบผมเป็นเด็กห้องธรรมดาด้วยแล้ว
ยังกับเฟด
เออ
ส่วนไบร์ทเนี่ยเป็นเด็กห้อง gifted
เออ gifted นี่แปลว่าฉลาด
อ่า
งานเด็กเก่ง
คือแล้วเป็นยังไงแล้วเป็นยังไง
อืม
มันจะมีความแบบเหมือนแบบเขาอยู่เหนือกว่าเรา อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วแบบด้วยความที่มันหน้าตาดีด้วยแบบเป็นเด็กแต่ก่อนไบร์ทจะใส่แว่น
อ๋อ เหรอ
ดัดฟันอะไร
อ๋อ
คือใส่แว่นหนักกันแล้วก็ยังหล่ออยู่
รออยู่รออยู่หามาเลย
คือต่างคนคุณต่างคนต่างคนหล่อนะ
ใช่เขาก็บอก
ใช่ใช่ใช่
เขา
คุณหล่อ
เขาหล่อเขาหล่อ
บอกว่าคุณก็หล่อแล้วแต่เด็กเหมือนกัน
เขาบอก
แล้ว
ข้างหลัง
คุณกลัฟคิดว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยใครหล่อกัน
โอ้ยตอนนั้นผมให้ใบนะ
เออ
เพราะว่าในคลิปเนี่ยจริงๆมีแก๊งเขาที่แบบหน้าตาดีอยู่ประมาณ2-3 คนเลย
เขาเด็กหล่อ
เป็นดาราหมดหรือเปล่า ไม่ เนี่ยลำบาก
ใช่ ตอนนั้นหล่อแต่ว่าด้วยความที่อาจจะเป็นคนจริงจังในการ
ไม่ได้ซื้อดูโฆษณา
เตะบอล
เตะบอลด้วยกันอย่างเงี้ยแล้ว ก็เตะจริงจังนะครับ
อ๋อ
เตะจริงจังเลย
รู้ตัว
ซีเรียสเลย
แบบโอ้
เขาไม่เอา feel เนาะเขาเอาชนะ
ชนเลยแบบชนเลยครับตอนนั้นก็เลยจะมีการแบบโดนขมิบ
แล้วคติกับพูดกับเขาแบบปะทะกันตรงๆป่ะ
ไม่ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
อ๋อคนอื่น
ใช่แต่ว่าก็จะเป็นเพื่อนๆที่แบบสนิทกับแก๊งผมนี่แหละเขาจะมีความเอ้ยนี่แม่งเล่นแรงว่ะ
อืม
เราก็หมายไว้หน่อยเราก็หมายไว้หน่อย
ตอนที่เราได้ยินเราซัดเขาไหม
ไม่ซัดไม่ซัดแต่ว่าก็มีแบบแอบไปหาเพื่อนๆแบบแอบไปหาเขาที่ห้อง
แอบไปหาดูน่ารักนะ
กัฟกับไบร์ทนี่ จินมากว่าวินไบร์ทนะ อยู่ด้วยกันตลอด อ๋ออันนู้นน้องอันนี้เพื่อน
คุณว่า
เพื่อนนะนะ
เป็นเด็ก คุณเก่งนะอยากจะทราบว่า
มันก็เป็นไกลๆแหละจริงๆ
อายด้วย
เป็นแบบ
ก็ได้อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
เขาเรียกอะไรมันมาอยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่แค่อาจจะไม่ได้ใช้
ชื่ออะไรบอก
นามนะ
นามสกุลอะไรเงี้ย
ชื่ออะไรบอกเขาเลย
ขัดถุย
แล้วเป็นนามสกุลเช่นกราฟขับถุยหรอ
อย่างนั้นแหละ
ไม่เชิงขนาดนั้นแต่เพื่อนผมอาจจะจริงแบบจริงจัง
อืม
ตึงตลอดเวลาแต่จริงๆมันเป็นคนตลก
อืม
เฮ้ย
มันมีมุมตลกอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดตอนนั้นไปเตะบอลก็จะมีหลายๆสีมีสีแดงสีน้ำเงินสีขาวสีดำอย่างผมสีดำ
อืม มันมีมุก มันมีมุก
แล้วอยู่ๆว่า ก็แบบตอบแบบ เซาๆแบบก็เงินว่ะไม่ใช่ดำ อะไรอย่างเงี้ย